หลายพุ่นล่ะ พุ่นน่ะเป้า ใส่โทรศัพท์เขา
เนี่ย ป๊าด
ถ่ายรูปกัน
โอ้ย
เข้าไปยังไงเป้าเป้าเข้าไปว่างไหนก็
เข้าไปในเลี้ยว
เป็นงูอยู่เพียมาเบิ่งอยู่เพีย
ป๊า ดเบิ่ง
โอ้โอ้โอ้ได้ได้เอามา
ปื๊ดเห็ดปวกไก่น้อย
พูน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 
บ่เอาตรงนี้หนาๆป๊าดมาหนาคักหนาเนี่ยแท้ปื
พูนแม่แห้งหนาคักพูนน่ะ
๊ดโถ ปื๊ด
โอ้ยได้ที่เก็บมือวานนี่ก็สิแม่นอันนี้มันแล้วดอกเป้า
ติมันจุ่ม
มันเละแล้ว
มันก็ได้อยู่ได้ยายแต่มันเละเลย
มันแข็งอยู่
นี่ป๊าดเห็ดปวกไก่น้อยคือบ่แม่นเห็ดปวกใหญ่แท้เนาะ
เนาะ ต่อไปมันก็ดี
เบิ่งดู
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตอนที่เขาเรียน
ป๊า ดพี่น้อง
เฮ็ดจังได
มาหลายแท
พอถ้าเข้าไปถ้าเข้าไปใส่บ่นี่
้
ค่อยเก็บค่อยเก็บ
นี่ปุ๊บแล้วจังไดบ่นี่
นั่นละนั่นละ นี่
ปาด สวัสดีครับพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่ง เห็ดปวกไก่น้อยค่ะ มึงดูนี่เป็นจังไดคือมาหลายแท้ มาจังไดเกิดจังไดเกิดค่าเกิดแน่เด้อมาเด้อผู้ใดก็ได้
ป๊าดบานเบิด
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะผู้ใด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 
แต่เมื่อวานก็ดีเนาะ
เห็ดปวกไก่น้อย
โอ้เบิ่งเด้อหยุมเอาหยุมเอา
ปาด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 มาหลายครับแท้ เกิดจังไดเกิดค่าเกิดแน่
ป๊าดคันเห็ดปวกธรรมดาเนาะยายเนาะ
ถ้ามันเห็ดปวกดอกง่ายๆนี่เฮ็ดจังไดนี่เอาไปไว้ใส่เบิด
เอ้ย เพียเต็มอยู่ในป่า
หลายคักหลายแน่โอ้ยมาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดปวกเก็บเห็ดปวกค่ะเก็บเห็ดปวกค่ะ
พูดนะ พูดแม่ ข้ามคอนก่อนบัดนี้โอ้จังไดสิเก็บได้ เพียย้ายแห้งหลาย พี่เมีย ป๊าดโถ เพีย เบิ่งดูพี่น้องมันเต็มโอ้มันหักมัน
ลายบ่
มันสิอารมณ์เปรี้ยแน่เลยนี่เบิ่งเบิ่ง
เย้เนี่ย
ปื๊ดหลายให้
นี่เป้าเจ้าย่างกายไปก็มาอยู่ในปี
นั่นล่ะตรงนั้นก็แห้งหลาย พูดน่ะมีฮอดน้ำตกเด้พี่น้อง
ดอกน้อยโพด
พูดน่ะ อันนี้น้ำย้ายน้ำมันตกมาแต่ใส่
มาเติมทางนาพอ
เอาคลองมันลงมานี่ติ ว่าไม่ฮอดน้ำ
นี่ว่ามองข้ามไปนะ
เพียหน่อไม้กอหน่อไม้ กอหน่อไม้ค่ะ อู้ยสะอ่อนธรรมชาติเนาะพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งป่าไผ่เบิ่งป่าก่อนหน่อไม้มีหน่อไม้เบิดเด้อจ้ะนี่ เบิ่งธรรมชาติจ้ามาหาเห็ด หาเห็ดสวนหลังวัด เบิ่งดูจ้ะต้นไม้สะอ่อนบ่อู้ยพูดอะพูดอะสะอ่อนต้นไม้บ่พี่น้อง ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติดีขนาดเบิ่งน้ำดู
เป็นสงสาร
เพีย พี่เมย์
ลายแห้งได้ยักษ์คุณน่ะคุณน่ะเพียเพีย
ป๊า ดโถ
เพีย
พูนลายให้บัดนี้
ลายเด้นี่คือมันจังมือวานนี่จับเบิดแห้งกับบ่แตกบ่
พูนเบิ่งน้ำ แม่นบ่มันกำลังจูมแม่นบ่
อืม มื้อนี้บ่สู้กับความขี้คร้านหรอกความง่าย
เบิ่งเบิ่ง นี่นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
แต่ว่ากินเกะอันหมกเห็ดปวกนี่แซ่บเลยเนาะยาย
นี่มันได้จังซี่เนาะเอาไปลงน้ำมันสิบ่เปื่อยติยาย
บ่
ติ
ตอนเฮาเด็ดขาบ่เป็นหยัง เด็ดขาพ่อมาสั่นเป้ามันมันค่อยทอด
อืม เอาน้ำอยู่ตรงใดอัน ฮะ แม่เดี๋ยวถ่ายบักฮุงก่อนแป๊บนึง บักฮุงโดกโดก บักฮุงจะมันโดกให้พูดอะ ยุงกะหลาย จ้า แม่ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ใดล่ะยายเป็นหมู่
เดี๋ยว